สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาใน พามาชมการรีวิวเจ้าบัดกรีของเจ้า Milwaukee เป็น m12 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เป็น gen ที่สองนะครับ gen แรกเขาจะไม่มีคีบตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นตรงๆไปเลย แต่ว่า gen นั้น เห็นคนที่เขาขายบอกว่ามันชอบมีปัญหานะครับ ตรงนี้ชอบแตกชอบหลุดอะไรเงี้ยเขาก็เลยออกแบบมาให้เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็จับดีขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะสามารถปรับหัวอย่างนี้ได้นะครับ อาจจะเชื่อมท่านี้หรือท่าอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าบางคนชอบตรง จับแบบนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ใช้ได้ตั้งแต่ สองแอมป์นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำผมก็เลยใช้เป็น สี่แอมป์นะครับ หรือ หกแอมป์ก็ได้ มันจะทำให้ตัวนี้ร้อนไวยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็แบตไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย แบต สี่แอมป์ตรงเนี้ยมันจะมีอยู่สี่ขีดเนาะ ผม การันตีเลยว่าได้เป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะผมลองเปิดแล้วก็หมดประมาณสองขีดอะไรประมาณเนี้ย ผมเคยไปบัดกรีต่อเนื่องอยู่ อ่ะ ในส่วนของตัวนี้นะครับถ้าเกิดสถานะปกติมันจะไม่มีไฟสีแดงตรงนี้ก็คือไม่มีไฟเลย แต่เมื่อกี้ผมเพิ่งเปิดใช้ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เขาจะมีไฟ สีเขียวกระพริบประมาณสิบหกวินะครับ ก็คือร้อนเลย อ่านี่ครับ อันนี้คือกระพริบก็คือมันกำลังเริ่มให้ความร้อนนะครับ เมื่อหยุดกระพริบก็คือสามารถ ใช้งานได้แล้วนะครับ สามารถหลอมตะกั่วได้เลยนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วินาทีเนี่ยครับ นะครับ ดูนะครับ พี่ๆลองนับไปเลยก็ได้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะ อันนี้เป็นตะกั่วที่ผมทดสอบเมื่อกี้ อันนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะจี้ให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไอไหมครับ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยว ปึ๊บ เห็นไหมครับ ร้อนเลยนะครับ อ่า ในส่วนของตัวนี้ก็เป็นหัว แหลมปกตินะครับ แต่เขาจะแถมหัวที่เป็นหัวแบนมาให้อีกอันนึงนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ ผมใช้แค่แบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะพกติด กระเป๋าไว้ตลอดเลยครับ เอาไว้เชื่อม บัดกรีหน้างานที่มันเหมือนอ่าพวกไปติดแอร์อย่างเงี้ยครับ ก็สายแข็งกับสายอ่อน เชื่อมเข้าหากัน มันก็จะทำให้เรามั่นใจได้ยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็สวยครับ ก็ตามสไตล์ Milwaukee นี่ก็จับเป็น texture แบบ นิ่มอะเหมือนด้ามสว่านนะครับ ก็สวยมาก แล้วก็เป็น แทบจะมียี่ห้อเดียวมั้งครับที่ทำแบบแบบสไตล์นี้มาที่เป็นบัดกรีไร้สายเนาะ ถ้าอย่างอื่นก็แบรนด์อื่นๆ ที่เป็นพวกโทโต้หรือว่าอะไรเขาก็จะ เป็นหัวแยกแล้วก็เสียบ ตัวนี้ใส่แบตต่างหากแล้วก็หัวต่างหากนะครับอันนั้นก็ แล้วแต่ชอบนะครับผมแต่ก็ราคาก็จะเบากว่าตรงนี้เนาะ นี่เขาก็มีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยให้นะครับหลังจากที่เราปิดเครื่องแล้วไฟเขาก็จะกระพริบนะครับเอ้ยไม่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 ใช่กระพริบนะผมพูดผิด ขอไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ติดอยู่ประมาณเกือบสิบนาทีนะจนกว่าหัวแร้งเนี่ยจะหายร้อนไฟสถานะตรงนี้เขาก็จะดับไปนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ